ป๊าดทุกคนดู เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ ดอกเล็กด้วยนะ ไม่ใช่ดอกแก่นะ ดอกอะไรจะมาใหญ่กว่าหน้าขนาดนี้ล่ะ เดี๋ยว ตั้งกล้องตัดขาให้ดูนะคะว่า เขาเป็นไง รอดไหม โห เนื้อแน่นมาก โห ถ้ามาเจอตอนตูมๆนี่จะกรี๊ดขนาดไหน เนื้อแน่นมากค่ะทุกคน ขออนุญาตตัดสปอร์เห็ดใต้หมวกออกไปเลยค่ะ ไปถึงบ้านเราก็เอาทิ้งอยู่ดีค่ะ ตัดไว้ในป่าดีกว่า โห ดอกใหญ่มาก ไปแกงซดน้ำร้อนๆกันค่ะ ป๊าด ทุกคนเจออีกดอก เขาน่าจะเป็นพี่น้องกัน โอ้ย สวยมาก ใหญ่มาก หล่อมาก อุ้ย เดี๋ยวนะคะ ขอถ่ายรูปก่อน สวยมากค่ะแม่ โห เมื่อกี้เป็นแม่มัน อันนี้เป็นลูกมัน สองดอกแกงเต็มหม้อเลย เห็ดผึ้งขาลาย ใสอร่อย